สวัสดีครับผมจักรกิจครับผู้เชี่ยวชาญการใช้งานกล้องภาพความร้อนนะครับในงานด้านการตรวจสอบนะครับจากบริษัทซินิกจำกัดนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับวิธีการในการตรวจหาจุดร้อนนะครับ โดยใช้กล้องถ่ายภาพความร้อนที่ติดตั้งบนโดรนนะครับ ว่าวิธีการที่ถูกต้องทำอย่างไรนะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับเราพบว่านะครับระบบโซลาร์เซลล์นะครับที่ได้มีการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ไปแล้วนะครับเกือบร้อยละแปดสิบนะครับที่เราพบปัญหานะครับที่จุดร้อนหน้าแผงนะครับซึ่งเป็นสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับฉะนั้นนะครับวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดนะครับก็คือการค้นหาจุดร้อนนะครับ และกับคำถามนะครับที่ถามว่าทำไมต้องใช้โดรนติดตั้งกล้องความร้อนนะครับสำหรับผมมีอยู่สามคำตอบนะครับอย่างแรกนะครับก็คือง่าย วัดง่ายดูง่ายนะครับแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยก็คือรวดเร็วนะครับก็คือทำงานกับพื้นที่ขนาดใหญ่เนี่ยได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับอย่างที่สามนะครับก็คือสามารถชี้หรือระบุตำแหน่งที่เกิดจุดร้อนได้นะครับทำให้เราสามารถเข้าถึงจุดปัญหา ก่อนเกิดการลุกไหม้ได้รวดเร็วนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้โดรนรุ่นไหนนะครับแล้วก็กล้องความร้อนรุ่นไหนนะครับ ผมจะบังคับการทำงานอยู่สี่เรื่องนะครับสำหรับการบินตรวจสอบจุดร้อนของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อย่างแรกนะครับควรต้องล้างแผงก่อนเสมอนะครับแผงควรสะอาดนะครับไม่สกปรกนะครับ สองครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับควรต้องอยู่ในสภาวะที่ได้รับพลังงานนะครับจากแสงอาทิตย์เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยแปดร้อยวัตต์ต่อตารางเมตรขึ้นไปนะครับซึ่งเราคิดแล้วนะครับน่าจะเป็นร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพันวัตต์ต่อตารางเมตรขึ้นไปนะครับ เราสามารถทำการตรวจวัดโดยใช้ Irradiance Meter นะครับที่จุดตรวจสอบก็ได้นะครับหรือดูจากระบบ ดี ซี เอส ที่มีอยู่ก็ได้นะครับ ก็เพื่อความแม่นยำนะครับแล้วก็จะปรากฏจำนวนจุดร้อนนะครับให้เราเห็นได้เด่นชัดยิ่งขึ้นนะครับ อย่างที่สามครับ เราต้องควบคุมความเร็วนะครับในการเคลื่อนที่ของตัวโดรนนะครับ ซึ่งควรจะใช้ความเร็วที่หนึ่งเมตรต่อวินาทีนะครับหรือไม่เกินนะครับสองเมตรต่อวินาทีนะครับ สำหรับคนที่ใช้กล้องนะครับที่มี frame rate ไม่เกินเก้าเฮิรตซ์นะครับ และสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งก็คือเราจะต้องบินเป็นแนวเส้นตรงนะครับกำหนดระยะความสูงคงที่นะครับตลอดเส้นทางการบินนะครับ อย่างสุดท้ายครับอย่างที่สี่นะครับ เราจะต้องควบคุมนะครับระยะห่างนะครับจากหน้ากล้องถึงหน้าแผงโซลาร์เซลล์นะครับด้วยระยะความสูงที่คงที่นะครับ ซึ่งระยะห่างนะครับจะถูกกำหนดโดยสเปคของกล้องนะครับจากสเปคของเลนส์ซึ่งเราสามารถไปดูได้จากสเปคที่เขียนว่า เอฟ โอ วี และ ไอ เอฟ โอ วี นะครับ ทั่วไปนะครับจุดร้อนนะครับที่เกิดขึ้นต่อหนึ่งเซลล์จะอยู่ที่ประมาณสิบห้าเซนติเมตรนะครับ มันหมายถึงอะไรนะครับการกำหนดระยะห่างที่ผิดพลาดนะครับหมายถึงการวัดอุณหภูมิก็จะผิดพลาดเช่นกันนะครับ ข้อควรระวังครับที่เราจะไม่พูดถึงเลยไม่ได้นะครับ ในการบินตรวจสอบภาพความร้อนนะครับ ก็คือทิศทางนะครับของแสงแดดนะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนไปตั้งแต่เช้าถึงบ่ายนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ก็คือมันจะเกิดคำว่า thermal reflection นะครับ ซึ่งจะทำให้ผู้ตรวจแบบเราเนี่ยเข้าใจผิดนะครับ ว่าเกิดจุดร้อนนะครับ บนแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งจุดร้อนที่ปรากฏขึ้นนะครับ จะเป็นได้ทั้ง จากดวงอาทิตย์นะครับ หรือจากตัวลำโดรนเองนะครับ ทั้งหมดนะครับเป็นเทคนิคอย่างน้อยนะครับ ที่เราควรจะต้องทำนะครับในการบินตรวจสอบนะครับ จุดร้อนนะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ หากสนใจสาระดีๆแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีแบบนี้จากเรานะครับ อย่าลืมนะครับ ภาพความร้อนนะครับ ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ ขอบคุณครับ